สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสินค้านะครับ นั่นคือตัว WIMA นะครับ ตัวเก็บประจุแบบฟิล์มนะครับ ค่า 1.0 UF นะครับ 400 โวลต์ 10% นะครับ นี่นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ และนี่คือด้านหลังนะครับ นี่นะครับ จะมี 2 ขานะครับ เดี๋ยวมาลองวัดขนาดกันดูนะครับ นี่นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ความหนานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ WIMA นะครับ ตัวเก็บประจุแบบฟิล์มนะครับ ค่า 1.0 UF นะครับ 400 โวลต์ 10% นะครับ นี่นะครับ ใช้กับวงจรไฟฟ้าแล้วก็วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ